สวัสดีครับ เทพไทยแลนด์ Channel ครับ วันนี้ครับ แก้มือครับ สูตรเผาป่าเมื่อวานครับ ช่างปลายสวัสดีครับ
ดีครับ
มั่นใจว่าครับ ที่รี่หรือสีเผาหน้า เผาป่า
คลิปบ่นี่
ช่างเทพสวัสดีครับ
ครับ
คนละบ้างครับ ช่างเทกับช่างปลายนะครับ เดี๋ยวแต่งตัวกันนะครับ ตกแต่งสถานที่นี่ครับ สถานที่วิวสวยงาม
ส่วนเราจุดลงไปแล้ว
วิวสวยงามนะครับเรดาร์ที่
ไปบายก่อนหรือสั่ง
เอาก่อนเลย มันเอาไปจุดอะไรก็หู
พัดหูอยู่ป่ะ
ส่วนเล็กน้อยซื้อมือเนี่ยข้างนอก
ฮะ
เล็กน้อยซุ่มยืมไปซื้อมือน้ำเฮาไปเฮ็ดจุดเด่นเลยที่พูด
กำลังฮิตเลยตอนนี้
กอกลางมันบังสูงเหรอ เอาเข้าไป
ดีๆได้ไหมรับประกันคุณภาพบ่มื้อนี้ราคาเขาเลยมื้อนี้
50
ว้า
ว่านี้มีหืน
คือลงลายแท้ก็เดี๋ยวลง5วิ10วิ
150บอกไป
50ซื่อๆนี่หักแพงเดียวหักแพงเดียว
ออกเวลาแกอยู่แล้ว
ครับ เบอร์99วันนี้ก็ธรรมดาเด้สั่งไป
โอ้ไฟเล็กน้อยขึ้น
สถานที่จุดกับวิวสวยงามมาก
ฝั่งนู้นเป็นหนองน้ำฐานลงไฟใหญ่
ทางนี้เป็นน้องนะครับ ทางบนก็เป็นหมู่บ้านนะครับ สวยงามมาก อ่ะ
หืม
รอติดตามนะครับ
ของกู
เริ่มแล้วครับ ช่างปลายทำการล้างลมหางล้างหูแล้ว ที่น้ำบนนะบางนิดหน่อยอ่ะโอ้
อืม
โหทีเด็ดนี่เลยวะซ้ำของเจ้าของบ่นี่ฮะซ้ำของเจ้าบ่หัวโปโปเอายอกมาเนี่ย
กอง
เปิดราคา50มาติ ช่างเติร์ดมาแล้วครับผม เบอร์ซาเล้ง
โอ้ย
เอางัดต่อแล้วครับบัดนี้ เอาแน่นๆเด้อเดี๋ยวติดดากขึ้นหมู่บ้านนี้เด้อ งัดต่อแล้ว
บอกเนี่ยสายไฟอะไร
ไล่สดอีกบ่
สดอยู่ ช่างเกิดมา
ไอ้
ไอ้เติร์ดจับเวลาให้หน่อยนะ
เคลื่อนพลเข้าสู่ฐาน ช่างปลายเบิกฟ้า เบอร์99ดีๆเด้อ
นี่คืองูกินหญ้าที่ขวดขวดขวด
เรียบร้อยนะครับ
จำไม่ได้เด้อ
ถอยหลังลงจากฐานแล้ว
เดี๋ยว
ที่เลี้ยงหนี้ไผหนี้มัน ราคา50
50ไปซื้อนี่บ่
50ติ
150
50เพิ่งนี่ไปราคา80คือเก่าสิเอา วันผิดพลาดเสื้อ
ปลายซอยอะไรมาเตือนนี่เด้อ นาตามัวเอฟนาตามัว อ้าว พร้อมบ่
ขอให้ทีมงานสร้างปลายเบิกฟ้าโชคดีโชคหมาน3 2 1ไป
ไปมาเอาเนี่ยกล้องน่ะ ย้อยมันอ้อล่ำมันจะม้วนยอดใช่ไหม โอ้แต่ว่าเหลือบินเหลือเบียดนอนละ
โอ้โห เบิ่งจังหวะ2แล้วครับ
เปิดไฟแล้ว เปิดอากาศลงไปเติ้ง
ซูมกัน
หัวไฟตัดเด้อแต่ว่า มันก็พ่อเบาดีแต่หัวไฟตัด ไปตามควัน เบาดีเบาดี
โอ้โหช่างปลาย
ย้อนมาหาเราย้อนมาหาเรานิดหน่อยนะครับ
แก้มือได้นะครับ
ความเบาพอได้พอความเบาได้
ไม่ได้โทรมาครับ
เลิกอ่ะ
ทีมโทรมา
ตาซ้ายตาซ้าย กระดาษเหลี่ยมอยู่ทางขวามือของบัง ตอนนี้ใส่หางถอย
อ๋อกระดาษรุดติ ฮะกระดาษรุดติ
เออมันอันนั้นตาดูไฟ กล้าเพื่อนั้นนะหรือว่าหางว่าบินมาตัวเนี้ย แต่เขาจับของหางกำหนดกลุ่มแล้วเบิ่งส่งนี่
บังว่าเรือดิ
บัวไปคนละทาง มัน โบกอยู่เห็นอยู่เรือแวบๆมาน่ะ ขวา
ตาเป้านะมีเห็นแล้ว
โอ้ โอ้ไม่ดูดิ
ว้าโอ้จะร้อย
นี่
เห็นบ่
สดวะ
เติร์ดไอ้ปลากองเลย
ไปเลยเห็นแล้ว
เห็นด้วยตาเปล่าแล้วครับ ไหนละเติร์ด
นี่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 
ฮัลโหล
ก่อนเฮาจอมแรมเฮาฮาวนี่
โทรมาทำไมไลฟ์สดอยู่
เห็นบ่ จอมแรมเฮาฮาวนี่ เอ๊ะตัวเฮาฮาวพาดเมฆพาดไปเนี่ย ต่ำกว่านิดนึงแล้ว
เท่าไหร่แล้วเวลา
นี่
125ผ่านไป
เติร์ดเบิ่งเอาเด้อไฟปลากอง
ถ้าหยุดเวลานะ ปะนี่แหละ
ที่ได้มันลำดิ
ไอ้บายยังมันสิตันหัวไฟเจ้าเห็น
นี่นี่ นี่นี่ หางไฟใหญ่นี่มีไกล
140ผ่าน
140ผ่าน
นี่
เออเห็นอยู่ ได้ทุกวีอยู่
3 2 1แบบ
ชี้ผมดู
เวลา เท่าไหร่วะ153
153โอ้ ผ่านเป็น100 วิ
น้องมันโทรมาถามอยู่วานนี่
เอารอดูของช่างเท่นะครับบังที่สอง
ไปแค่ไปเถอะ
บังที่สองครับคู่แข่งช่างปลาย ถือว่าจะเริ่มบังไฟนะ
เดี๋ยววะ จักแล้ว มันคิดซื้อของออก
เททีรี่ เททีรี่นะครับ
อะไรบ้างปลาปุ๊บ
แหมท่านผู้ชมมา บังที่สอง
จำไงนั่น
บังที่สองครับเททีรี่ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว1 2 3 ไป
ปล่อยครับ โอ้ม่วน
ถึง
เฮ้ยคือเป็นแนวนั้น
มันม่วนมันม่วน ตีดไหมลูกตีดไหม
ตรงชัดดิ
ตีดดีแล้ว นั่น
เอาซองเบิ้งบาด
เปิดหัวไฟแล้ว โอ้ยเบรกแรกครับพี่น้อง
ลอยไปลาไปลูก นี่
มันอยากอันนั้นเด้อนี่เก่า
โอ้ยนี่สู้สั่งปลายแล้วนี่
ออกก็ออกร้อยกว่าอย่างนะเบิ่งส่งนี่
แต่เงินสูงๆนี่ยิงคักเลยอะบังเนี่ย
เห็นอยู่บ่
เห็น
ตาเป้าเห็นแล้วติ
เห็นแล้วครับ
เห็น
ถอดกล้องเลย
บังไฟใหม่ธรรมดาเลยพี่น้องบังไฟตวนบอก เบิ่ง
เมียนบ่ปลายล้างดีเลยเด้
ตั้งปลายบอก
ข่อยวิเคราะห์ของไผข่อยอยู่
เอาคือมีบรรยาย
ก็ใส่หัวเป็นตัวย้อนตีหาง วงแคบๆ
หลาที่เหลื่อมหลายนะ
บ่หลายดอก
เอาตาเปล่าเห็นชัดเจน
จังหวะสุดท้ายเพน
เวลา
มองไก่ฮะ
78 วินาที แพ้ไปนะครับผมแพ้ไป
นี่นะมองไก่ฮะนะเด็กน้อยฮะ
เหรอ
เอาช่างปลายนอนหลับแซบแล้วนะครับ
มันล่ำ
แก้ตัวเมื่อวานได้แล้วเมื่อวานเผาป่า
มึงไฟข่อยมันล่ำ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้องบ่ได้จูจอยครับถือมีดครับ จังหวะสุดท้าย โอ้ย ว่าสิได้จูด หัวกัด ปู ถือมีดจังหวะสุดท้ายแตกซ้ำครับ